ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะคปภ.ออก3มาตรการเร่งด่วนเฉพาะกิจกับบริษัทประกันภัยที่ขายประกันภัยโควิด -19 เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคกรณีเรื่องร้องเรียนการจ่ายเคลมดร.สุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เปิดเผยว่าตามที่มีประชาชนจำนวนหนึ่งร้องเรียนถึงกรณีที่บริษัทประกันภัยบางแห่งจ่ายเคลมประกันโควิด -19 แบบเจอจ่ายจบล่าช้าโดยได้ยื่นเรื่องร้องเรียนทั้งที่สำนักงานคปภ.และบริษัทประกันภัยโดยตรงรวมทั้งสภาองค์กรของผู้บริโภคซึ่งกรณีเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นสำนักงานคปภ.ไม่ได้นิ่งนอนใจและมีความห่วงใยต่อประชาชนผู้เอาประกันภัยได้กำชับให้บริษัทประกันภัยดำเนินการในเรื่องดังกล่าวโดยเร่งด่วนเพื่อให้ประชาชนผู้เอาประกันภัยได้รับความคุ้มครองตามสิทธิประโยชน์อันพึงจะได้รับตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันภัยและไม่เป็นการซ้ำเติมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันและเพื่อเป็นการแก้ไขเรื่องร้องเรียนกรณีดังกล่าวสำนักงานคปภ.ได้ออก3มาตรการเร่งด่วนเป็นการเฉพาะกิจโดยมาตรการแรกคือการเข้าตรวจสอบบริษัทเพื่อประเมินความเสี่ยงของบริษัทมาตรการที่2ทางกฎหมายสำนักงานคปภ.ได้ออกคำสั่งสำนักงานคปภ.เรื่องให้แก้ไขเพิ่มเติมคู่มือระบบงานและกระบวนการดำเนินการพิจารณาและจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 ของบริษัทประกันวินาศภัยพุทธศักราช 2564 ซึ่งคำสั่งดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้และมาตรการที่ 3 คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนโดยใช้กลไกของคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะกรมรางออกประกาศคุมความหนาแน่นผู้โดยสารบนรถไฟและรถไฟฟ้าหลังรัฐบาลคลายล็อกดาวน์เพิ่มความจุผู้โดยสาร75%นายกิติพันธ์ ปานจันทร์อธิบดีกรมการขนส่งทางรางลงนามออกประกาศกรมการขนส่งทางรางเรื่องการควบคุมความหนาแน่นของผู้โดยสารภายในขบวนรถไฟและรถไฟฟ้าหลังจากรัฐบาลได้มีการออกประกาศข้อกำหนดตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ฉบับที่ 32 ประกาศณวันที่ 28 สิงหาคม 2564 ผ่อนคลายล็อกดาวน์ 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม ซึ่งมีการเปิดให้ทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น รวมทั้งเรื่องของการขนส่งสาธารณะ โดยให้มีการเพิ่มจำนวนผู้โดยสารในการใช้ระบบขนส่งสาธารณะมากขึ้นแต่ไม่เกิน75%ของความจุผู้โดยสารสำหรับยานพาหนะแต่ละประเภท และต้องจัดให้มีการเว้นระยะห่าง การมีระบบระบายอากาศที่ดี การแวะพักตามช่วงเวลา รวมทั้งการปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด โดยมีสาระสำคัญ เช่นขอความร่วมมือให้หน่วยงานที่ให้บริการขนส่งทางรางทุกระบบ บริหารจัดการและควบคุมความหนาแน่นของผู้โดยสารภายในขบวนรถ ไม่ให้เกิน75%ของความจุสูงสุด ควบคุมและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคต่างๆ ตามที่กำหนดไว้ในประกาศกรมการขนส่งทางราง เรื่องมาตรการพึงปฏิบัติการจัดการระบบขนส่งทางราง ภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ฉบับที่ 10 ประกาศณวันที่ 10 กรกฎาคม 2564 ฉบับที่ 11 ประกาศณวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 และฉบับที่ 12 ประกาศณวันที่ 3 สิงหาคม 2564 โดยให้มีผลเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ล้านนาจัดโครงการวาดฝันปันสุขศิลปะร่วมสมัยเพื่อคนพิการ
คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมกับโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ จัดโครงการวาดฝันปันสุข ศิลปะร่วมสมัยเพื่อคนพิการ เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2564 ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิทยาผลวิทูล อาจารย์คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ หัวหน้าโครงการเปิดเผยว่า โครงการวาดฝันปันสุข ศิลปะร่วมสมัยเพื่อคนพิการ เป็นโครงการที่ส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างกิจกรรมทางด้านศิลปะ ฝึกทักษะการสร้างสรรค์ และฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย การเคลื่อนไหว หรือสุขภาพ ให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม โดยมีอาจารย์ในสถาบันการศึกษาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์มทร.ล้านนา และศิลปินอิสระซึ่งเป็นศิษย์เก่าเข้ามามีส่วนร่วม ในลักษณะการจัดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการทางศิลปะ กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกายจำนวน 15 คน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Microsoft Teams ในวันที่ 19 20 และ 23 สิงหาคม 2564 โดยผลจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนได้ทำผลงานศิลปะออกมาจำนวน 48 ผลงานคือ ต้นแบบโปสการ์ด 24 ต้นแบบ และภาพผลงานศิลปะ 24 ต้นแบบ โดยผลงานทั้งหมดจะเผยแพร่สู่สาธารณชนผ่านช่องทางออนไลน์และสื่อดิจิทัลต่างๆ เป็นการสร้างสุนทรียภาพและความสุขให้แก่นักเรียนผู้พิการ ให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพทักษะทางสังคม และมีแนวทางการประกอบอาชีพได้ โดยโครงการจะมอบผลงานให้กับโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักเรียน และเป็นทุนความคิดสู่การต่อยอดการศึกษาต่อไป ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
รองประธานสภาอุตสาหกรรมชี้คลายล็อก 1 กันยายนนี้หนุนเศรษฐกิจลดความเสียหายจากประเมิน 2-3 แสนล้านบาทต่อเดือนนายเกรียงไกรเทียนนุกูลรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.เปิดเผยว่าเห็นด้วยกับรัฐบาลในการผ่อนคลายล็อกดาวน์ภายในประเทศวันที่ 1 กันยายนนี้เพื่อทำให้เศรษฐกิจได้เดินหน้าต่อและลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจจากการล็อกดาวน์ซึ่งสธ.ได้ประเมินว่าการล็อกดาวน์สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจประมาณ 2-3 แสนล้านบาทต่อเดือนซึ่งการประเมินก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับหลายหน่วยงานที่ประเมินไว้แต่อย่างไรก็ตามมองว่าการคลายล็อกที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นยังไม่มีความชัดเจนเนื่องจากระยะเวลาการประกาศมีความกระชั้นชิดทำให้ร้านค้าร้านอาหารหรือภาคบริการมีเวลาเตรียมความพร้อมไม่ทันทั้งเรื่องของพนักงานที่ต้องเรียกกลับมาทำงานรวมถึงแรงงานต่างด้าวที่ยังไม่ได้รับวัคซีนตามเงื่อนไขที่ศบคกำหนดส่วนนี้อาจจะเป็นอุปสรรคได้นอกจากนี้เรื่องของมาตรการคัดกรองผู้ที่มาใช้บริการมองว่าการวัดอุณหภูมิอาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไปเพราะปัจจุบันไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้ามีความรุนแรงและไม่แสดงอาการทันทีส่วนนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาการกลับมาแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นรัฐบาลควรจะมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ผู้ประกอบการค้าปลีกคุมเข้มโควิด -19 เดินหน้าเปิดเมืองเปิดห้างดีเดย์ 1 กันยายนนี้วอนทุกภาคส่วนร่วมมือกันยกระดับมาตรการป้องกันไม่กลับไปล็อกดาวน์อีก นายยนต์โภคทรัพย์ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเปิดเผยว่าได้หารือร่วมกับนายนพพรวิทูลชาตินายกสมาคมศูนย์การค้าไทยและภาคีเครือข่ายเพื่อเดินหน้าเปิดธุรกิจอย่างปลอดภัยยกระดับมาตรการป้องกันและคัดกรองขั้นสูงสุดหลังสบคเห็นชอบให้ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ร้านค้าและร้านอาหารเปิดให้บริการได้มีผลตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 เป็นต้นไปทั้งนี้เป็นการช่วยฟื้นฟูธุรกิจของผู้ประกอบการและร้านค้าที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าและคอมมูนิตี้มอลล์ให้กลับมามีรายได้ช่วยพยุงการจ้างงานของแรงงานในระบบค้าปลีกและบริการโดยเชื่อมั่นว่าทางรอดของเศรษฐกิจไทยคือการกลับมาเปิดธุรกิจอย่างปลอดภัยพร้อมการรองรับของระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งการร่วมมือของทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดและทำให้เกิดขึ้นได้จริงจะช่วยให้การเปิดเมืองเปิดห้างในครั้งนี้ไม่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 และต้องกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้งโดยขณะนี้เริ่มเห็นสัญญาณบวกจากรัฐบาลสามารถนำวัคซีนเข้ามาได้ในปริมาณที่มากขึ้นและเพียงพอมีการจัดหา Antigen Test Kit หรือ ATK เพื่อคัดกรองผู้ติดเชื้อได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นทั้งยังเปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดหาและการกระจายวัคซีนมีการจัดระเบียบให้ประชาชนและชุมชนดูแลกันเองรวมกับการติดเชื้อรายใหม่ที่มีจำนวนลดลงและจำนวนของผู้หายป่วยมากกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อต่อเนื่องประชาชนทุกคนมีความรับผิดชอบในตนเองและสังคมทำให้มีการเปิดเมืองและเปิดห้างได้อย่างปลอดภัยปัจจัยทั้งหมดนี้จะเป็นความหวังที่ทำให้ประเทศไทยกลับมาฟื้นตัวและทุกคนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้อีกครั้ง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ องค์การเภสัชกรรมยืนยันไม่ได้เป็นตัวแทนขายซิโนแวคชี้แค่จัดหาวัคซีนตามคำสั่งกรมควบคุมโรคมติคณะรัฐมนตรีระบุเป็นวัคซีนตัวเดียวในช่วงต้นปีที่สามารถส่งให้ในภาวะฉุกเฉินได้ องค์การเภสัชกรรมออกแถลงการชี้แจงเรื่องการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ยี่ห้อซิโนแวคตามความต้องการของกรมควบคุมโรคและมติคณะรัฐมนตรีในการขึ้นทะเบียนและเร่งฉีดให้แก่ประชาชนฟรีโดยไม่ได้เป็นตัวแทนขายซิโนแวคแต่อย่างใดโดยมีเนื้อหาใจความดังนี้ องค์การเภสัชกรรมดำเนินการจัดหาวัคซีนซิโนแวคตามที่กรมควบคุมโรคแจ้งความต้องการมาและที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็มีมติเห็นชอบในกรอบและวงเงินการจัดหาที่กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอมาทั้งนี้ซิโนแวคเป็นหนึ่งใน5วัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ภาครัฐมีนโยบายจัดหาเพื่อนำไปฉีดให้แก่ประชาชนและหากย้อนไปดูมติคณะรัฐมนตรีช่วงวันที่ 5 มกราคม 2564 ได้เห็นชอบให้มีการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมโดยมีวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นวัคซีนหลักและได้หาวัคซีนจากแหล่งอื่นๆเพิ่มเติมโดยกระทรวงสาธารณสุขได้พิจารณาอย่างเร่งด่วนเพื่อให้มีวัคซีนมาฉีดในต้นปีที่ผ่านมาจึงเจรจาซื้อวัคซีนซิโนแวคจากบริษัทผู้ผลิตประเทศจีนซึ่งเป็นวัคซีนชนิดเดียวที่สามารถส่งให้ไทยอย่างเร่งด่วนได้เมื่อต้นปีจำนวน 2 ล้านโดสดังนั้นองค์การเภสัชกรรมจึงได้รับมอบหมายจากกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นตัวแทนภาครัฐในการเป็นผู้นำเข้าและยื่นขอขึ้นทะเบียนซิโนแวคกับองค์การอาหารและยาและได้รับการอนุมัติในภาวะฉุกเฉินเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 วัคซีนซิโนแวคที่องค์การเภสัชกรรมนำเข้าได้ส่งให้กรมควบคุมโรคกระจายฉีดฟรีให้แก่ประชาชนไม่ได้มีการจำหน่ายทั่วไปและไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่อย่างใดเนื่องจากนำเข้ารูปแบบฉุกเฉินไม่ได้นำเข้าเพื่อการพาณิชย์อย่างไรก็ตามซิโนแวคล็อตแรกนำเข้ามาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 และมีการนำเข้าอย่างต่อเนื่องเพื่อดำเนินการตามแผนควบคุมโรคและป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขปัจจุบันนำเข้าแล้วราว 20.5 ล้านโดสเป็นวัคซีนนำเข้าเอง 19.5 ล้านโดสและเป็นวัคซีนบริจาคจากจีน 1 ล้านโดสรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงพาณิชย์ยืนยันดูแลค่า GP Food Delivery Platform สร้างความเป็นธรรมให้ทุกฝ่าย ตั้งคณะกรรมการดูแลให้เกิดความสมดุล นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าจากที่มีข้อเรียกร้องของแพลตฟอร์ม Food Delivery ให้ทบทวนแผนการปรับลดค่าส่วนแบ่งการขายหรือค่า GP นั้น เพื่อดูแลให้เกิดความเป็นธรรมในระบบการค้าในธุรกิจ Food Delivery Platform คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ จึงได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการพิจารณาค่าบริการจำหน่าย และขนส่งสินค้าผ่านแพลตฟอร์มขึ้น ได้แก่ผู้แทนจากกระทรวงคมนาคม กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการแข่งขันทางการค้า กรมสรรพากร กรมพัฒนาธุรกิจการค้า สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สมาคมโลจิสติกส์ไทย มีกรมการค้าภายในเป็นฝ่ายเลขานุการ โดยมีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์เกี่ยวกับรูปแบบธุรกิจการบริหารจำหน่าย และขนส่งอาหารรวมถึงอัตราการเรียกเก็บค่าบริการ และแนวทางหลักเกณฑ์ที่เหมาะสมกับธุรกิจ ซึ่งคณะอนุกรรมการมีหลักการพิจารณา จะคำนึงถึงการสร้างความเป็นธรรมให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายอย่างสมดุล คือผู้บริโภคได้รับประโยชน์จากการใช้บริการ ด้านร้านค้าสามารถสร้างรายได้จากการขายผ่านแพลตฟอร์ม ส่วนไรเดอร์มีผลตอบแทนที่เหมาะสม แพลตฟอร์มสามารถประกอบธุรกิจและสามารถแข่งขันได้อย่างเป็นธรรม ทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์ยังได้ร่วมกับ Food Delivery Platform จัดโปรโมชั่นสำหรับการสั่งซื้ออาหารผ่านแพลตฟอร์ม เพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน และอีกส่วนหนึ่งเป็นการลดค่า GP ที่เรียกเก็บจากร้านอาหาร จากเดิมให้เหลือร้อยละ 25 ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งผลจากการดำเนินการดังกล่าวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่ต่ำกว่า 2,000 ล้านบาท รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเชื่อการคลายล็อกช่วยผลักดันเศรษฐกิจฟื้นตัวในช่วงปลายปีได้ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามติศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือสบค.
ที่คลายล็อกกิจการบางประเภทและเปิดให้นั่งทานในร้านอาหารได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนั้นการคลายล็อกครั้งนี้มีขึ้นเพื่อประชาชนได้กลับมาทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจอีกครั้งซึ่งจะทำให้เกิดการเดินทางมากขึ้นอย่างไรก็ตามกิจกรรมทั้งหมดนั้นจะต้องเข้มงวดในเรื่องมาตรการสาธารณสุขคือการป้องกันสถานการณ์โควิด -19 แพร่ระบาดส่วนกระทรวงการคลังจะมีมาตรการออกมาเพิ่มเติมหรือไม่นั้นขณะนี้ยังไม่ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเนื่องจากโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ซึ่งเป็นโครงการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศยังดำเนินการอยู่จนถึงสิ้นปี 2564 ประกอบกับมาตรการเยียวยาต่างๆจากหลายกระทรวงที่รัฐบาลมอบหมายยังมีการดูแลประชาชนทุกกลุ่มอยู่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ค่อนข้างนิ่งในการประชุมศบคมองว่าถ้าล็อกดาวน์ต่อไปประเทศจะทำอะไรไม่ได้กิจกรรมในต่างจังหวัดจะไปไม่ได้แต่หากมีการผ่อนคลายจะทำให้คนเดินทางได้สามารถกลับไปเยี่ยมบ้านหรือไปทำธุรกิจได้ซึ่งในส่วนนี้โรงแรมในต่างจังหวัดจะได้ประโยชน์ร้านอาหารตามต่างจังหวัดได้ประโยชน์ด้วยส่งผลช่วยทำให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าต่อไปได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะกยศ.เร่งแก้ไขกฎหมายช่วยลูกหนี้กลุ่มถูกฟ้องบังคับคดี 1.1 ล้านรายให้กลับมาแก้หนี้ผ่อนชำระได้อีกครั้งคาดแล้วเสร็จปี 2565 นายชัยณรงค์ กัจฉปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เปิดเผยว่าขณะนี้กยศ.กำลังเร่งปรับปรุงแก้ไขกฎหมายพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพุทธศักราช 2560 เพื่อเพิ่มขอบเขตในการบริหารรวมถึงให้อำนาจกองทุนเข้าไปช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างดำเนินคดีหรือศาลมีคำสั่งพิพากษาอันถึงที่สุดแล้วหรืออยู่ในระหว่างการบังคับคดีซึ่งมีจำนวนกว่า 1.1 ล้านรายให้สามารถเข้าร่วมการแก้ไขหนี้แปลงหนี้เพื่อกลับมาผ่อนชำระได้อีกครั้งที่ผ่านมากยศ.ได้ออกมาตรการการบรรเทาความช่วยเหลือลูกหนี้ช่วงโควิดมาแล้วแต่จะเป็นการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มที่ยังไม่ถูกฟ้องดำเนินคดีเป็นหลักเช่นการปรับโครงสร้างหนี้ให้ขยายการชำระได้นาน 30 ปี เงินงวดผ่อนชำระลดลงหรือการลดหักบัญชีเงินเดือนเหลือเดือนละ10 บาทแต่ในส่วนของลูกหนี้ที่ถูกฟ้องหรือบังคับคดีไปแล้วกยศ.ยังไม่สามารถช่วยเหลือแก้หนี้ได้เนื่องจากยังติดข้อกฎหมายที่จะต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลดังนั้นการแก้ไขพรบกองทุนครั้งนี้จะเข้ามาช่วยลูกหนี้กลุ่มดังกล่าวขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการเปิดรับฟังจากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียลูกหนี้นายจ้างให้มาแสดงความคิดเห็นได้จนถึง31สิงหาคมนี้และหลังจากนั้นจะรวบรวมความเห็นมาปรับปรุงร่างก่อนเสนอให้ครม.พิจารณาและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแก้ไขกฎหมายในสภาต่อไปโดยตั้งเป้าหมายว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จและสามารถช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่ถูกดำเนินคดีได้ภายในปีหน้า อย่างไรก็ตามระหว่างแก้ไขกฎหมายฉบับนี้กยศ.ได้ออกมาตรการช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่ผิดนัดชำระแล้วเช่นให้ชะลอการฟ้องคดีจนถึงวันที่31มีนาคม 2565 ยกเว้นคดีที่จะขาดอายุความในปีนี้พร้อมกับจะงดการขายทอดตลาดกรณีถูกบังคับคดีจนถึงสิ้นปีนี้ด้วย รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะสนค.เผยทั่วโลกให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์สีเขียวรับกระแสการปกป้องสิ่งแวดล้อมลดขยะพลาสติกและผู้ผลิตเดินหน้าเพิ่มโอกาสในการขาย นายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค.เปิดเผยว่า ขณะนี้ตลาดโลกมีความต้องการผลิตภัณฑ์สีเขียวหรือผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะผู้คนเริ่มเห็นผลกระทบจากจำนวนประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นจึงทำให้การบริโภคทรัพยากรต่างๆเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยและส่งผลต่อเนื่องให้ปริมาณขยะเพิ่มขึ้นโดยผลิตภัณฑ์สีเขียวที่กำลังเป็นที่ต้องการได้แก่ 1. ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุที่เป็นมิตรกับธรรมชาติเช่น บรรจุภัณฑ์ใส่อาหารรักโลกที่ผลิตจากเยื่อพืชธรรมชาติเช่นชานอ้อยซึ่งสามารถย่อยสลายได้โดยไม่ทิ้งมลพิษหรือสารเคมี รวมถึงถุงที่ผลิตจากมันสำปะหลังที่ใช้แทนถุงพลาสติกได้เป็นอย่างดี 2. ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ซ้ำได้เช่นถุงผ้า กระบอกน้ำ แก้วน้ำแบบพกพาและกล่องข้าว ซึ่งตอบโจทย์ด้านการลดการใช้พลาสติก รวมไปถึงกล่องโฟม เพราะเป็นผลิตภัณฑ์รักโลกที่สามารถนำมาใช้ซ้ำได้ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน และ 3 รูปแบบอื่นๆ เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดพลังงาน รถยนต์พลังงานแสงอาทิตย์ รถยนต์ประหยัดพลังงาน หรืออีโคคาร์ อาคาร บ้านที่พักอาศัยที่ออกแบบมาเพื่อประหยัดพลังงานเช่น ออกแบบให้อากาศถ่ายเทสะดวก เพื่อลดการใช้เครื่องปรับอากาศ หรือออกแบบให้รับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ เพื่อประหยัดไฟ ผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตสินค้าจึงควรให้ความสำคัญกับความโปร่งใสในการผลิตและการลงทุนงานวิจัยเพิ่มเติม เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์มีความยั่งยืนมากขึ้นผู้บริโภคยังได้รับความสะดวกสบายในการบริโภคและอุปโภคสินค้าเหมือนเดิม แต่ช่วยลดปริมาณขยะลดการบริโภคเกินความจำเป็น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์มอบสิ่งของสนับสนุนทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลพุทธมณฑล
มทร.รัตนโกสินทร์ นำโดยอาจารย์อภิเษก สุวรรณสะอาด ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา เป็นตัวแทนคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มอบสิ่งของสนับสนุนทางการแพทย์ ได้แก่ชุด PPE แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ขนมและน้ำดื่ม แก่โรงพยาบาลพุทธมณฑล เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่บุคลากรด่านหน้าทุกท่าน ร่วมกันสู้ภัยโควิด-19 ไปด้วยกัน สำนักงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
สมาคมผู้ค้าปลีกไทย พร้อมดำเนินการตามเงื่อนไขคุมเข้มโควิด -19 ของศบค เปิดห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์ ร้านอาหาร ร้านค้า 1 กันยายนนี้ นายณนนท์ โภคทรัพย์ ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเปิดเผยว่า สมาคมผู้ค้าปลีกไทยและสมาคมศูนย์การค้าไทยและภาคีเครือข่าย พร้อมดำเนินการตามมาตรการและเงื่อนไขในการปฏิบัติเข้มข้นขั้นสูงสุดหลังศบคเห็นชอบให้ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ ร้านค้าและร้านอาหารเปิดให้บริการในวันที่ 1 กันยายน 2564 ดังต่อไปนี้ 1. ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าและคอมมูนิตี้มอลล์สามารถเปิดดำเนินการได้ทุกแผนกและปิดให้บริการเวลา 20 นาฬิกา 2. ห้ามจัดกิจกรรมมากกว่า 25 คน 3. ร้านอาหารเปิดได้ตามเงื่อนไข ร้านอาหารที่อยู่นอกอาคารหรือในอาคารแต่ไม่มีเครื่องปรับอากาศมีลักษณะโล่งและอากาศถ่ายเทดีให้นั่งรับประทานได้ 75% ของจำนวนที่นั่งปกติส่วนร้านอาหารที่เป็นห้องที่มีเครื่องปรับอากาศให้นั่งรับประทานได้ 50% ของจำนวนที่นั่งปกติ 5. ร้านนวดเปิดได้เฉพาะนวดเท้า 6. คลินิกเสริมความงามเปิดจำหน่ายสินค้าเท่านั้นสำหรับกลุ่มธุรกิจที่ยังไม่เปิดให้บริการได้แก่สถาบันกวดวิชาโรงภาพยนตร์สปาสวนสนุกสวนน้ำฟิตเนสห้องออกกำลังกายสระว่ายน้ำและห้องประชุมจัดเลี้ยง รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี